สิ้นนักแสดงอาวุโส มานพ อัศวเทพ จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบหก ปี บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์แจ้งข่าวเศร้า สิ้นดาราอาวุโส มานพ อัศวเทพ จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบหก ปี ปิดตำนานดาวร้ายอีกหนึ่งดวง ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย กับการสูญเสียดาวร้ายในตำนาน และดาราอาวุโส มานพ อัศวเทพ จากไปในวัย แปดสิบหก ปี โดยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เป็นผู้แจ้งข่าวนี้ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ด้วยการจากไปของอามานพ อัศวเทพ รายละเอียดผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ สำหรับมานพ อัศวเทพ มีชื่อจริงว่าวิริยะจุลมกร ชื่อเล่นว่ายะ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิริอายุ แปดสิบหก ปี เกิดที่กรุงเทพ จบจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบ เคยทำงานอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุด เป็นพลขับประจำตัวจอมพลถนอมกิติขจร ได้รับยศพันจ่าเอก มานพเริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในชื่อว่า นาวินเทพโยธี แสดงเป็นพระรองเรื่องแรกคือนางสมิงพราย แสดงเป็นพระเอกในเรื่องพิชิตทรชน แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ จึงเป็นดาราสมทบอีกในเรื่องเพชรน้ำผึ้ง ซึ่งมีสมบัติและเพชราเป็นพระเอกและนางเอก และหลังเลือดแดนสิงห์ กระทั่งพลเรือโทบัณฑิตสุวงศ์แนะนำให้ไปพบพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพลยุคน กับหม่อมปริมบุญนาค จึงให้เป็นพระเอกคู่กับสุธิสาพัฒนนุชในเรื่องละครเร่ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นมานพ อัศวเทพ มีผลงานต่อเนื่องทั้งพระรองและตัวร้าย จนได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงประกอบชาย จากเรื่องเงาราหู ที่กำกับโดยเปียกโปสเตอร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า